สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสที่เช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พี่แจ็คแอดมินพี่แจ็คนะฮะแล้วก็แอดมินน้องอาร์ตนะก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ที่เราเพิ่งเริ่มทำขึ้นมาแล้วก็คิดว่าตัวนี้คงจะ work นะสำหรับตัวเตาย่างหินลาวาแต่ว่าเป็นหัว แรงดันสูงหรือว่าหัวฟู่นั่นเองนะฮะเพื่อ ความสะใจของพ่อครัวนะพ่อครัวต้องการความร้อนแรงแล้วก็ร้อนไวนะแล้วก็ เนื้อสุกไวนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกเตาอะไรครับ
เตา ลาวาแรงดันสูง
เตาย่างหินลาวานะ
ครับแรงดันสูงเนาะตัวนี้
ถ้ากล้องลองสังเกตเข้ามานะก็จะเป็นหัวเขาเรียกว่าหัวฟู่แรงดันสูงนะแบบนี้นะครับใช้วาล์วแบบนี้นะวาล์วแรงดันสูงแบบนี้
ก็ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เป็น หัวเจ็ตเนาะ
เห็นไหม
ออกมานี่เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
ตัวนั้นจะเป็นหัวล่อ หัวล่อจะเป็นวาล์วหัวเข็มนะฮะเห็นไหมวาล์วหัวเข็มเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมันสามารถปรับเอาง่ายๆคือว่าปรับแก๊สได้ละเอียดก็คือควบคุมความอันนี้ของแก๊สได้ละเอียดมากก็คือว่ามัน จะไม่ไวเกินไปเนาะแต่ถ้าตัวเนี้ยหัวเนี้ยจะไว ต้องเปิดดู พอเราจุดหัวล่อเสร็จเรียบร้อยนะตัวนี้ก็จะเป็นหัวเร่ง เดี๋ยวให้ดูความสะใจ แบบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นนะ
ครบเลยนะครับ
เห็นไหมครับ
แรงเลย
ก็จะแรงเลยนะ ไวมาก แบบนี้นี่แป๊บเดียวแดง นะ แล้วก็ย่างสุกไวด้วยนะ ขนาดก็35 คูณ 60 เซนนะฮะ วางได้วางตะแกรงตัวเนี้ยได้2ตะแกรงเนาะ เห็นไหม
แรงตัวนี้นะครับ
ต้องดูนี่โชว์ตะแกรงนะก็คือตะแกรงขนาดเนี้ยตะแกรงตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กหล่อนะก็จะแถมมาอยู่ในชุดตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็จะแถมตัวต้องใส่ แล้วก็จะแถมตัวเขาเรียกว่า ตะแกรงเนี่ย2ตัวเนาะแล้วก็ตัวหินลาวาให้ด้วยอีก1ชุดนะครับ ราคา
อยู่ที่18,000ถ้วนเลยนะครับ
18,000 บาทนะครับก็ราคาก็ไม่สูงนะฮะเพราะว่าทำจากสเตนเลสเกรด304แล้วก็พับ2ชั้น อัดใยแก้วอย่างดีนะก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมที่ดีนะครับน้องอาร์ตให้น้องอาร์ตฝากร้านด้วยครับ
ฝากร้านเบสเที่ยงครัวนะครับเข้ามาดูทางเพจหรือว่าทาง ไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์มาที่ 0864298698 ก็ได้นะครับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ